สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดีโนรีด้วยนะคะ วันนี้ก็มาให้ความรู้ดีๆกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาในหมวดของเกี่ยวกับการบำรุงสายตาเนาะที่ว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะคะ ก็ใครๆก็อยากจะมีสายตาที่ดีเนาะเพราะว่าก็เป็นส่วนสำคัญของร่างกายเหมือนกันทำให้เรามองเห็นเนาะยิ่งถ้า มีสายตาที่ดีเนาะแบบตาใสฉ่ำวาวยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยววันนี้เราจะให้โนรีแนะนำดีกว่าว่าต้องทานอาหารยังไงหรือว่าดูแลสายตายังไงให้ มีสายตาที่ดีไปตลอดนานๆเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยอาหารนะคะ ก็จะมา เล่าอาหารที่มีประโยชน์กับดวงตาของเราสั้นๆนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ
ระหว่างนี้ถ้าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาถามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็ดวงตาของเรานะคะนับเป็นอวัยวะที่เราเนี่ยใช้งานค่อนข้างมาก ใช้งานตลอดเวลานะคะ โดยถ้าลองนับเป็นวันนะคะ ไม่รวมเวลาการนอนเนี่ยเราใช้ดวงตาถึงวันละ 16-18 ชั่วโมงเลย ถ้าเทียบเป็นเดือนเนี่ยก็ถึงประมาณ 540 ชั่วโมง หรือ เป็นต่อปีก็คือประมาณ 6,000 กว่าชั่วโมงนะคะ ก็ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานมาก แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรายิ่งมีเทคโนโลยีเข้ามาทั้งโทรศัพท์หรือว่าการใช้โน้ตบุ๊กต่างๆ หรือทุกคนทำงานต้องใช้คอมพิวเตอร์ใช้สายตาเยอะ ก็ต้องยิ่งควรหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตาให้ดวงตาเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ยิ่งสายแบบว่าไถโทรศัพท์ก่อนนอนในที่มืดเนาะก็จะยิ่งเป็นการทำร้ายดวงตาก็อย่าลืมบำรุงสายตาเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกัน
ได้ค่ะ การดูแลตาเบื้องต้นนะคะ ที่ดูแลสุขภาพตาแบบง่ายๆตามในตารางนี้นะคะ ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพื่อพักผ่อนสายตาบ้าง แล้วก็การหลีกเลี่ยงการปะทะกับแสงอาทิตย์เป็นเวลานานอาจจะมีการใส่แว่นกันแดดบ้าง เพื่อกัน UV ต่างๆนะคะ รวมถึงการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์มีสารอาหารที่เกี่ยวข้องกับการ ดูแลดวงตาเนี่ยก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ แล้วก็ช่วยให้ดวงตาเราอยู่คู่กับเราไปนานๆนะคะ ค่ะ สำหรับเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ การเกิดโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตาเนี่ยก็จะเกิดได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นโรคจอประสาทเสื่อมในผู้สูงอายุหรือ AMD นะคะ ก็จะเกิดจากการที่เราใช้สายตาไปนานๆ แล้วก็ไม่ได้ถนอมหรือว่าเกิดจอตาเสื่อมในอนาคตได้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโรคที่เสี่ยงต่อการส่งผลให้การมองเห็นภาพนะคะ สูญเสียการมองเห็นภาพไปด้วยค่ะ โดยปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้คือเรื่องของอายุที่มากขึ้นนะคะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงการสูบบุหรี่ก็ไม่ดูแลพฤติกรรมร่างกายนะคะ ใช้สายตาเป็นเวลานานหรือว่าเพศหญิงก็จะมีโอกาสเกิดมากกว่าเพศชาย แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของโรคอ้วนนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ โดยโรคอ้วนเนี่ยมันก็ มักจะก่อให้เกิดโรค ไม่ติดเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังแล้วให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆ อย่างเช่น พฤติกรรมการทานอาหารที่มีไขมันแล้วก็น้ำตาลสูงเป็นเวลานานๆ ก็จะก่อให้เกิดโรคเบาหวานได้นะคะ เมื่อเราควบคุมเบาหวานได้ไม่ดีอะค่ะ หรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลาประจำนะคะ ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า เบาหวานลงขึ้นตานะคะ ก็จะทำให้ สูญเสียการมองเห็นไปได้นะคะ ก็จะเป็นที่มาของ การตา ผ้ามัวหรือตาจอตาเสื่อมในผู้สูงอายุได้ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบภัยร้ายใกล้ตัวเนาะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นค่อนข้างง่ายเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังมากขึ้นเดี๋ยวเรา อย่างนี้ควรต้องทานอาหารหรือว่าบำรุงตายังไงดีคะ
ค่ะสำหรับในส่วนโภชนาการนะคะ สารอาหารที่ จำเป็นหลักๆ ก็จะเป็นพวกผักผลไม้นะคะ ที่มีสีสันต่างๆ ตัวนี้เนี่ยก็มี สารที่จะช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์จอประสาทตา หรือว่าช่วยให้สายตาเราเนี่ยบำรุงสายตาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะมายกตัวอย่าง 4 สารอาหารด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นพวกวิตามิน A เบต้าแคโรทีน ไลโคปีน แล้วก็แอนโทไซยานินค่ะ ว่าเกี่ยวข้องกับดวงตายังไงนะคะ ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นวิตามิน A ค่ะ ตัววิตามิน A นะคะ ก็ จะพบได้ในผลไม้ผักผลไม้สีส้มเหลืองนะคะ ก็จะมีวิตามิน A อยู่เยอะนะคะ ก็ในรูปของการทานอาหารเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนจากสารที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนนะคะไปเป็นวิตามิน A ก็จะช่วยป้องกันพวกกระจกตา แล้วก็ช่วยเพิ่มช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะพบได้ในพวกแครอทมะละกอ ผลไม้ยังเป็นพวกแคนตาลูปค่ะ แล้วก็ มีพวกพริกหยวกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ รวมถึงพวกผัก ใบสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเป็นแหล่งของวิตามิน A เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็คือทานผสมผสมกันไปได้เลยเนาะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสารอาหารที่เป็นเบต้าแคโรเป็นตัวเบต้าแคโรทีนนะคะ นอกจากบำรุงสายตาแล้วก็จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงด้วย ตัวอย่างนะคะเนี่ยค่ะอย่างพวกผักใบเขียวอย่างผักโขมบรอกโคลีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวกวิตามิน A อยู่เยอะเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกแครอทหรือว่าถ้าใครทานเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกปลาแซลมอนหรือว่าปลาทูน่าค่ะนี่ก็จะมีวิตามิน A สูง
บางคนชอบเลือกหันไปทานพวกวิตามินที่เป็นยาเม็ดเนาะแต่จริงๆแล้วก็คือตามพวกผักสดหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ เลยเราเอามาทำอาหารอย่างนี้ก็คือได้วิตามินเต็มๆเยอะกว่าด้วย
ใช่ ใช่เลยค่ะ
อ่าโอเค
ต่อมานะคะก็จะเป็นสารที่ชื่อว่าไลโคปีนค่ะไลโคปีนนะคะก็จะพบได้ในพวกผักผลไม้สีแดงนะคะอย่างมะเขือเทศหรือว่ามะละกอรวมถึงฟักข้าวนะคะที่จะมีสารตัวนี้อยู่เยอะค่ะโดยสารไลโคปีนนะคะก็จะช่วยยับยั้ง การเสื่อมของตัวกล้ามเนื้อกระบอกตาได้นะคะ ก็บำรุงตาอีกทางนึงนะคะ โดยมีงานวิจัยนะคะที่บอกว่าคนที่มีปริมาณไลโคปีนในเลือดต่ำนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้นะคะ ก็การทานไลโคปีนเนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างพวกมะเขือเทศหรือว่าตัว
อืม
มะละกอผลไม้เนี่ยค่ะ
อืม
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างอื่นๆนะคะ ก็จะมีในแครอทก็มีค่ะ แล้วก็เกรปฟรุตอันนี้บ้านเราอาจจะหาทานยากนิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นพวกกะหล่ำปีม่วงก็ยังมีค่ะ
อืมก็เจอกะหล่ำปีม่วงก็เจอง่ายตามพวกผักสลัดเนาะ
ใช่
ใส่ผสมกัน
ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานินค่ะ แอนโทไซยานินก็จะพบในพวกผักผลไม้ที่มีสีม่วงหรือว่าน้ำเงินเข้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะพบได้ในพวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ รวมถึงพวกผักอย่างกะหล่ำปีม่วงเหมือนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ มีพวกมันสีม่วงรวมไปถึงพวกข้าวกล้องไรซ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลเนี่ยค่ะ ตัวนี้ที่เป็นสีม่วงๆเนี่ยมันก็จะเป็นสารแอนโทไซยานิน ก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ก็ช่วยดูแลบำรุงสายตาอีกทางหนึ่งค่ะ
อืมก็คือนอกจากตัวผักผลไม้แล้วจริงๆแค่ในตัวข้าวสารที่เราเลือกใช้เลือกทานนะคะก็
มีเหมือนกันใช่
มี เหมือนกันก็ลองเลือกประเภทดูใครที่แบบชอบกินข้าวขาวอาจจะลองเริ่มที่ผสมก็ได้ผสมที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ในปริมาณน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มชินก็ เปลี่ยนชนิดข้าวไปก็จะได้ประโยชน์เยอะกว่าด้วย
ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นสรุปรวมนะคะว่า เราจะพบอาหารที่บำรุงสายตาได้ใน อาหารชนิดไหนได้บ้างนะคะ อย่างนี้ก็มีพวกมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ก็จะมีพวกไลโคปีนเยอะ ตัวฟักทองหรือข้าวโพดตัวนี้ก็จะมีพวกเบต้าแคโรทีนอยู่เป็นผักในผักผลไม้สีส้มนะคะ ส่วนองุ่นก็จะเป็น แอนโทไซยานินค่ะ ที่จะมีเยอะเลย
อืม
ก็คือ เพื่อชะลอความเสื่อมของเซลล์ในดวงตานะคะ ก็จะแนะนำให้ทาน ผักผลไม้ให้ได้ทุกวันนะคะ โดยเลือกทั้งหลายสีหลายเฉดทั้งสีเหลืองแสดแดงน้ำเงินม่วงเนี่ยค่ะ ให้ครบต่อวัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการใช้สายตาที่เยอะก็คือพักผ่อนสายตาบ้างนะคะ เพื่อให้ ดวงตาเรา ปลอดภัยแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มความสนุกในการทานด้วยเนาะในการแบบสรรหาเราจะอาจจะจัดจานให้เป็นแบบสวยๆจะได้น่าทานมากขึ้นหรือว่าทานคู่กับพวกน้ำสลัดที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะก็จะทานได้ง่ายมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เมนูสลัดก็จะทานได้ง่ายหรือว่าอาจจะเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืมผสมสีกันได้สนุกเลย
ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำจากของร้านต้นกล้าฟ้าใสนะคะ ที่แนะนำก็จะมีเป็นเมนู ที่เป็นสลัดอย่างสลัดมะเขือเทศโทฟาเรล่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสลัดที่มีมะเขือเทศเนี่ยก็จะเป็นแหล่งไลโคปีนที่เราบอกไปในตัวสไลด์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีผักสีเขียว ตัวนี้ก็จะมีวิตามิน A อยู่ด้วยค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นซุปแครอทนะคะ ตัวนี้ก็มี พวกเบต้าแคโรทีนนะคะ ตัวนี้ก็จะ ช่วยบำรุงตาเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็อีก2เมนูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสลัดเรนโบว์โบเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ผักหลากหลายสีเลย มีทั้งถั่วและ แล้วก็เป็นมะเขือเทศ มันเทศ เทมเป้ แล้วก็อะโวคาโดค่ะ อันนี้ก็ช่วยบำรุงสายตาค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคาเฟ่โยเกิร์ต ตัวนี้ก็มีพวกแคนตาลูปช่วยบำรุงสายตา แล้วก็มีทับทิมที่เป็นแหล่งแอนโทไซยานิน
เมนูพวกนี้ก็คือให้เด็กๆทานได้ด้วยเหมือนกันก็เด็กๆบางคนอาจจะไม่ชอบทานผักหรือว่าไม่ชอบทานผลไม้เนาะพอเอาไปทำรวมเป็นเมนูทั้งเมนูซุปเมนูพาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เขาทานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สนุ่กกับการทานด้วย
ใช ใช่เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ อันนี้ก็ฝากร้านต้นกล้าฟ้าใสทั้ง3สาขานะคะ ก็มีทั้งสาขาอารีโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ที่เปิดใหม่ก็คือมหิดลศาลายานะคะ ยังไงก็สามารถแวะเข้าไปทานอาหารที่ร้านได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีคำถามปรึกษาปัญหาโภชนาการก็สามารถปรึกษานักโภชนาการผ่านทาง LINE แอดได้เช่นเดียวกัน
ก็คือสามารถสแกนได้ที่หน้าไลฟ์ตอนนี้ได้เลยนะคะหรือว่าอย่างช่วงนี้ตอนนี้แบบมีโปรโมทนิดนึงที่สาขาอารีของเรามีตลาด Live Market อยู่ถึงวันที่5ธันวาคมนี้เนาะช่วงวันพ่อก็ในงานก็จะมีสินค้าออร์แกนิกแล้วก็งานคราฟต์งานศิลปะแล้วก็ขนมเครื่องดื่มที่เป็นแบบว่าเน้นปรุงแต่งน้อยก็ยังดีต่อสุขภาพอยู่ก็ถ้าใครว่างๆก็สามารถแวะมาเดินชมได้
ใช่
บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นเป็นกันเองก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เนาะที่ร้านหรือว่าเข้ามาหาพวกเราในร้านอาหารเลยก็ได้เดี๋ยวเราก็จะดูแลกันให้เนาะก็ วันนี้ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของสุขภาพหรือว่าด้านเมนูอาหารก็สามารถพูดคุยกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวแอดมินกับนักกำหนดอาหารจะช่วยดูแลให้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดูกันวันนี้เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปจะเป็นในหัวข้ออะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
โนริด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ